ครับ สวัสดีครับเอ่อผม aen นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไป ตีปลาช่อนคลองน้ำแห้งนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังฮิตกันอยู่เลยนะครับนะเนื่องจากบรรดาสารพัดผิวน้ำมันมันไม่ค่อยจะกินแล้วนะครับนะ ทีนี้มันจะมีเทคนิคการเลือกคันกับชุดอุปกรณ์นะครับ นะ โดยปกติผมจะพกไปสองชุด ชุดหนึ่งเป็นชุดชุดปานกลางถึงอ่อนนะครับนะก็เป็นสาย สายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า พี หนึ่งจุดห้า หรือ พี หนึ่ง ถึงไม่เกิน P พี สอง นะครับนะ อันนี้ไว้ตีตะกั่วเล็กนะครับ ไว้ตีตะกั่วสองกรัมสามกรัมอะไรพวกนี้นะฮะหรือว่าหนึ่งกรัมด้วยซ้ำบางครั้งนะครับ อันนี้ใช้กับอะไร ใช้กับหมายที่เป็นลักษณะเป็น เป็นหญ้าแห้งเป็นซางหญ้านะครับ ที่ไม่ใช่หมายน้ำโล่ง นะฮะเป็นเป็นกอ มีอุปสรรคพูดง่ายนะครับ เราไม่สามารถใช้ตะกั่วหนักได้ นะครับ อ่าแล้วก็อีกชุดหนึ่งเป็นชุดค่อนข้างแข็งขึ้นมานิดนึงนะอันนี้เป็นแปดสิบหกนะครับ P ก็เป็น P พวก พี สอง นะครับพวกนี้ไว้ไว้สำหรับตีหมายน้ำโล่งๆนะครับ นะน้ำโล่งๆหรือหมายหมายที่ เป็นพวกเอ่อมีอุปสรรคมีตอใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่อันเนี้ยมันใช้ตะกั่วใหญ่ได้ นะครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำโล่งนะฮะเราก็เลยเลือกสายใหญ่นิดนึงนะครับ สายก็พวก P สัก P สองจุดห้าถึงสามหรือสองถึงสามนะครับ อยู่ราวๆนี้นะครับ ซึ่งโดยปกติที่ไปเนี่ยจะพกกันสองชุดนะครับ แล้วแต่จังหวะการการนั่นนะครับ แล้วแต่สภาพหมายนะฮะ นะเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเป็นหนอนตัวนี้นะครับหนอนอ้วน นะ เทคนิคนะครับก็คือตีไปเลยครับ ตีตีขึ้นฝั่งไปนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยๆกระตุกลงมากระตุกลงน้ำมาปุ๊บ แล้วก็กอมาช้าๆเลยนะฮะกอให้มันไถมากับหน้าดินเลยนะครับ สำหรับ ชุดที่เป็นชุดที่เป็นตะกั่วเบานะครับ นะตะกั่วเทคเบา อันนี้อันนี้ส่วนมากจะใช้กับหมายที่เป็นหมายรก นะมีกอหญ้ามีอะไรอยู่ชายน้ำอะไรเงี้ยนะครับ ตีขึ้นใส่กอหญ้านะฮะแล้วก็กระตุกลงมาหล่นตุ๊บนะบางทีข้างล่างไอ้ตรงผิวน้ำมันจะมีพวกหญ้าตายหรืออะไรพวกนั้นเนี่ยก็เขย่าข้ามมาเลยนะครับ พอเจอช่องว่างตรงไหนที่มันเป็นวะไอ้ช่องว่างที่ไม่มีหญ้านะ เราก็หยุดแล้วเขย่าให้มันตกน้ำลงมาตกลงไปตรงตรงรูนะตรงช่องนะครับ แล้วปล่อยให้จมถึงพื้นเลยนะแล้วค่อยเขย่าเขย่าต่อนะครับกอกอเขย่ากอกอเขย่าอย่างเงี้ยแล้วให้มันให้มันเหมือนหนอนกระโดดลงมาจากชาย หญ้าตายนะครับแล้วหล่นลงมาในรู นะส่วนมากจะฉวยตอนนั้นแหละครับฉวยตอนตอนนั้นตอนหล่นลงไปในรูนะ โอเคครับหวังว่าคงได้ความรู้ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับนะสำหรับการเทคนิคการเลือกคันเลือกสายเลือกรอกนะครับสำหรับไปตีปลาตีหนอน คลองน้ำแห้งตอนนี้นะครับนะ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ไว้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนะฮะซึ่ง เราก็มีของเราก็จะออกเหยื่อมาใหม่เรื่อยๆนะครับนะใน product เรา เพราะว่าเนื่องจาก คนทำ หาเรื่องบ้าไปเรื่อยนะ นะชอบประดิษฐ์ไอ้นู่นทำไอ้นี่นะ เพราะฉะนั้นเวลาไปตกปลาแล้วเจอโจทย์เจอปัญหาอะไรก็จะเอามาคิดและแก้ไขขึ้นมา เพื่อที่จะสร้างมาเป็นเหยื่อ แต่ละตัวแต่ละตัวไว้เล่นนะครับนะ ยังไงขอบคุณมากครับ